ความรู้มักปากแข็งไม่เคยบอกใครสักคำ
从未向任何一个人吐露只言片语啊。
อย่าใจร้อน
切莫这般心急火燎的。
และรอสักครู่แล้วพาฉันไปทำความสะอาดและแต่งตัวเพื่อที่ฉันจะได้ไปเยี่ยมน้องชายคนที่เก้ากับคุณ
前往探望九弟。
ฉันไม่ได้ไปพบเขาตั้งแต่น้องชายคนที่เก้ากลับมาสาวน้อย
去与他相见呢。
妹子，
คุณควรอยู่ในวังและพักผ่อนอย่างซื่อสัตย์
调养为好。
เกิดอะไรขึ้นถ้าฉันออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจและเป็นหวัดโดยไม่ได้ตั้งใจ ฉันจะต้องติดอยู่ในวังคุณนิงแห่งนี้หรือไม่ ฉันไม่ได้ก้าวออกจากประตูวังมานานแล้ว และตอนนี้ฉันแค่อยากจะออกไปเดินเล่น แค่มองไปที่ทิวทัศน์ภายนอก และสุดท้ายก็พูดอีกคำหนึ่ง หากคุณต้องการซื้อรถและเมล็ดแตงโมคุณสามารถเลือกผู้ชายที่จะข้ามน้องชายของยูยวนแจงขณะนั่งอยู่ที่บ้านได้ ครั้งแรกที่ฉันเห็นควินมาที่ไปเยี่ยมไวฟูเป็นการส่วนตัว ไม่คิดว่าพี่สะใภ้จะมาตอนนี้น้องชายยังไม่พร้อม
也未曾有所准备
ในอนาคตฉันจะเตรียมของขวัญล้ำค่าให้พี่สะใภ้อย่างแน่นอน
呈送给嫂嫂。
เฮ้เฮ้พี่ชายเก้าอย่าสุภาพกับพี่สะใภ้ของคุณ สตาร์ลิงของคุณเอาแต่พูดถึงคุณวันนี้ฉันมาหาคุณเมื่อฉันไม่มีอะไรทำ คุณต้องทนทุกข์ทรมานมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พี่เก้าถือเป็นของขวัญจากพี่สะใภ้ถ้าไม่พอบอกพี่สะใภ้ได้นะ
若是不够，尽可和嫂子说。
พี่ชายเก้าคุณบอกนกกิ้งโคง มีคนพูดไม่ดีกับคุณเกี่ยวกับราชินีและหลานชายของจักรพรรดิมาก่อนเพื่อให้คุณส่งต่อ พี่ชายคนที่สามแต่เรารู้ว่าสิ่งที่เราพูดนั้นค่อนข้างเชื่อโชคลางแต่ได้โปรดเชื่อเรา
请你相信咱，
มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดมีคนยุยงให้ฉันพูดแบบนั้น
这般说的。
น้องชาย คุณบอกว่าหลานชายคนโตของจักรพรรดิจูยองหญิงและจักรพรรดินีหมาเสียชีวิตในปีนี้ค่อนข้างไม่น่าเชื่อ มีอะไรที่สามารถพิสูจน์ได้ ตอนนี้ฉันไม่มีหลักฐานที่แท้จริง สามารถพิสูจน์สิ่งที่ฉันพูด แต่ฉันสามารถพิสูจน์สิ่งที่ฉันรู้แจ้งโดยอมตะ ครอบครัวไปหาสาวตาขาวที่คุณเพิ่งทำไป พี่เก้าโดนผีจับเหรอ เรียกพระภิกษุและลัทธิเต๋ามาสวดมนต์ ถ้าเชื่อเรื่องผีจอริงริงก็ยังไม่เชื่อพี่เก้า
不信你九弟。
ถ้าจะให้บอกใจเย็นนนแล้วดูว่าพี่เก้าจะทำอะไรได้บ้าง
九弟能弄点啥出来再说。
พระราชบิดา เมื่อไหร่คุณจะเปิดเผยตัวตนของลุงเก้า
的身份公布。
ถ้าเราจิ๋วมีปัญหาจอริงริงเขาก็ทำได้แค่ทำผิด แต่เราจะให้ทรัพย์สมบัติแก่เขานับไม่ถ้วนตลอดชีวิต เพื่อเขาจะได้เป็นเศรษฐีอย่างสบายใจ อย่าเสียใจเมื่อลูกของเขาเกิดและได้รับการตั้งชื่อว่าเจ้าชายจงป่าโดยตรง ดูพี่เก้าแบบนั้นก็ไม่บ้านะ ถ้ามีความสามารถจอลิงลิงจะทำยังไง
本事，那你打算？
如何？
ฮิฮิถ้าเราจิ๋วทำตามความคาดหวังของเขามันจะเป็นราชาที่อยู่เคียงข้างกันและใครก็ตามที่หยุดเราจะฆ่าใครก็ตามที่หยุดเรา
若是老九争气的话，那就是一次并肩王，谁拦咱就杀谁。
八个久等了，
8 9รอเราออกไปแล้ว
咱弄出来了。
九弟，你折腾一下午，
พี่เก้าคุณโยนสิ่งนี้ออกไปหลังจากช่วงบ่ายของการโยนนี่ใคร
就折腾出这点东西吗？这是啥盐吗？这盐为何这么白，
ทำไมเกลือนี้ถึงขาวและบางมากมันขาวกว่าเกลือนากง
这么细，比那贡盐都要白净一些？
ให้ตายสิพี่เก้าเกลือนี้ดีกว่าเกลือทางการปัจจุบันมากไม่รู้ราคาเท่าไหร่
九弟这盐味真正，比起现在的官盐要好太多了，不知造价几何。看这品相，这味道，
ดูจากรูปลักษณ์แล้วรสชาติน่าจะแพงกว่าเกลือทางการมาก 555
应该比起官盐贵不少吧？
价格十分低廉，
ราคาต่ำมากหรือน้อยกว่า1 ใน 10ของเกลืออย่างเป็นทางการ
甚至不足官盐的1/10。
คำพูดของพี่เก้าไม่ใช่เรื่องไร้สาระ
九弟这话可不是瞎说的，要是真的这般便宜，
ถ้าราคาถูกจอริงลิงนี่เป็นอาวุธที่มีประโยชน์ต่อชาวไดเมียว
这可是造福大明百姓的利器呀！
八个放心，这盐的价格绝对没有问题，因为这是独岩山上岩石打碎做的。
8 มั่นใจได้เลยว่าราคาเกลือนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะมันทำมาจากหินแตกบนภูเขาเกลือเท้า แล้วจิ๋วแกจะฆ่าเราเหรอเอาเกลือจากภูเขาเกลือพิษมาให้เรากิน
老九，你他娘的是要害死咱吗？拿毒盐山上的盐给咱吃。
8 คุณได้ยินเราพูดว่าเกลือนี้ไม่มีพิษฉันได้ทดลองแล้วฉันสามารถกำจัดพิษบนภูเขาเกลือพิษได้
八个，你听咱说，这盐没毒，我已经实验过了，我能去除毒盐山上的毒。
最后多说一句，
สุดท้ายนี้ขอบอกว่าถ้าจะซื้อรถเมล็ดแตงโมไว้ใจได้กว่านั่งอยู่บ้านก็เลือกได้
想买车瓜子更靠坐在家里就能挑。
พี่เก้าถ้าสิ่งนี้มีประโยชน์จอริงลิงคุณได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว
九弟对这东西真有用呢，也算证明了自己。那你说说
แล้วบอกฉันทีว่าทำไมราชินีและไทซุนถึงแก่กรรม8
这皇后和太孙去世的原因吧。
八个，
เรารู้
咱知道你还是不信任咱，但咱可以很认真的和你说，他们都是被人害死的。
คุณยังไม่เชื่อใจเราแต่เราสามารถบอกคุณได้อย่างจริงจังว่าพวกเขาถูกฆ่าตายทั้งหมด Blimey เรา
老九啊老九，
จูคุณรู้ไหมว่าคุณเพิ่งพูดอะไร
你可知道自己刚才都说了些啥混账话？太孙和皇后那可是天命之人，一直身处深宫之内，
เทเซนและควีนเป็นคนแห่งโชคชะตา คุณจะถูกวางยาพิษโดยไม่มีเหตุผลได้อย่างไรเมื่อคุณอยู่ในวังลึกตลอดเวลา
又怎会平白无故遭人毒手呢？休要在这里胡言乱语，
หิวกำลังจะพูดเรื่องไร้สาระที่นี่ลุงเก้า
信口雌黄。
九叔啊，您这话说的实在太过离奇了。
สิ่งที่คุณพูดนั้นแปลกประหลาดมากสิ่งที่คุณพูดก่อนหน้านี้ไม่น่าเชื่อ
先前您所讲之事就已令人难以置信，
คำพูดเหล่านี้ยิ่งไร้สาระ
如今这番言论更是无稽之谈，
อย่าพูดไร้สาระแบบนั้นถ้ามีคนได้ยินคุณจะถูกตัดศีรษะ
千万不可这般随口乱说，被人听去是要杀头的。
8 คุณไม่ต้องกังวล
八个，你也别着急，如果你不信，咱就当咱放了屁。
ถ้าไม่เชื่อก็ทำเหมือนเราตด แค่เราบอกคุณว่าเรารู้แจ้ง
只是咱也和你说了，咱是被人点化开了窍，这是咱前几天在梦里遇见到的。至于是怎么害死的太孙的事，只要去搜查整个东宫就可以知道。
นี่คือสิ่งที่เราพบในความฝันเมื่อไม่กี่วันก่อน ส่วนวิธีการฆ่าเตเซนให้ไปที่ Palace ทั้งหมด จะได้รู้ว่าเรื่องของราชินีมา
至于马皇后的事情，重新让太医院的太医们重新诊断一下即可。
ให้แพทย์ของจักรพรรดิในโรงพยาบาลอิมพีเรียนวินิจฉัยใหม่ ลุงเก้า
九叔，马皇后对父亲有大恩，
ราชินีหมาใจดีกับพ่อของเธอมากฉันอาจจะโกรธเล็กน้อยที่ได้ยินคุณพูดแบบนี้โปรดยกโทษให้ฉันด้วย
听到您这般说，可能有些生气，还请您见谅。
没事，八哥的脾气
ไม่เป็นไรฉันรู้อารมณ์ของนกกิ้งโคง
我也知道，麻烦侄儿回去告诉八哥，就当咱脑子刚才抽了才说
รบกวนหลานกลับไปบอกนกกิ้งโคงว่าเมื่อกี้สมองเรากระตุกก่อนจะพูดแบบนี้
这番话，让他别放在心上就好，莫要伤了兄弟感情。
ปล่อยให้เขาไม่แคร์อย่าทำร้ายความเป็นพี่น้อง เสียงคำรามทำให้จินยูเวกระจายออกไปและตรวจสอบทุกมุมของวังอย่างละเอียด
毛响，让所有锦衣卫都撒出去，彻查皇宫每一个角落，任何有可能危害太孙身体健康之物，
สิ่งใดก็ตามที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเทเซนจะต้องถูกค้นพบโดยเราหากมีการละเว้น
都必须给咱找出来。若有遗漏，你们就统统自行了断吧。你
คุณจะทำลายมันทั้งหมดด้วยตัวเอง คุณ
速去太医院传话，
รีบไปโรงพยาบาลอิมพีเรียนเพื่อส่งข้อความและสั่งให้แพทย์ของจักรพรรดิทุกคนไปที่วังขุนนิงทันที
命所有御医即刻前往坤宁宫候旨，不得有误。但暂且不要通知刘文松。
แต่อย่าเพิ่งแจ้งริวแวนซองในตอนนี้ พ่อและลูกชายกล้าถามคำถาม
父皇，儿臣斗胆问一句，您此举是否过于激进了？
การเคลื่อนไหวของคุณรุนแรงเกินไปหรือเปล่าลุงก็บอกรถขึ้นเป็นการส่วนตัวก่อนที่เขาจะจากไป
九叔临行之前曾亲口告诉儿臣，他所担忧之事皆属臆想而已。
สิ่งที่เขากังวลเป็นเพียงเรื่องเพ้อฝันทำไมเราต้องสร้างแรงบันดาลใจให้มากขนาดนี้
我们又何苦如此兴师动众，
ประโคมใหญ่นอกจากนี้พระราชินียังทรงพระเจริญอยู่เสมอ
大张旗鼓呢？再者说了，母后向来鸿福齐天，
ตอนนี้นกอินทรีปลอดภัยดีแล้ว
雄鹰眼下亦是安然无恙，怎会突然间遭遇不测呢？
จู่ๆก็มีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ยังไงฉันหวังว่าพ่อจะคิดให้รอบคอบนะฮึม
还望父皇三思啊！
不是为了谁说才查的，
หวังไม่ได้รับการทำความสะอาดเป็นเวลานาน
皇宫也好久没有打扫过了，咱也不知道
เราไม่รู้ว่าสกปรกตรงไหนตรงไหนสะอาดลองเช็คดู
有哪些地方脏，哪些地方干净，索性都查一遍吧。
ถ้าคุณไม่มีอะไรทำมาดูอนุสรณ์กับเรา
你要是闲着没事，就陪咱一起看奏折，堆在这
สำหรับการอยู่ที่นี่ก็ไม่ใช่ปัญหาเช่นกัน
不是个事。
禀陛下，东宫的一个杂物间内，
ในห้องอเนกประสงค์ในวังตะวันออกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
发现了藏匿在其中的两名身患天花的宫女。
พบสาวใช้สองคนที่ป่วยด้วยไข้ทรพิษซ่อนตัวอยู่ในนั้น
最后多说一句，
สุดท้ายนี้ขอบอกว่าถ้าจะซื้อรถเมล็ดแตงโมไว้ใจได้กว่านั่งอยู่บ้านก็เลือกได้
想买车瓜子更靠谱，坐在家里就能挑。
จูยวนแจงมาที่ห้องของลือ
朱元璋来到吕氏的房间，居然在柜子里发现了两具感染天花的宫女。
พบสาวใช้ในวังสองคนติดเชื้อไข้ทรพิษในตู่
根据这一段时间朱雄英病情的恶化，
ตามช่วงเวลานี้อาการของจูยองแย่ลงเนื่องจากอาการป่วยของเขา
朱元璋就察觉到吕氏正在给自己亲爱的大孙下
จูยวนแจงสังเกตว่าตระกูลลูกำลังวางยาพิษหลานชายที่รักของเขาอ้อ
快，
รีบพาสาวใช้ในวังสองคนนั้นกลับมาหาฉันและทรมานพวกเขา
快去把那两个宫女给我抓回来，严加拷问。若问不出个子丑寅卯来，
หากคุณไม่สามารถถามยินเมาที่น่าเกลียดได้ให้ถลกหนังแฮมโรแคลิสและฆ่าเก้าเผา
就将他们剥皮宣草，诛灭九族。
是，陛下。
จำไว้ว่าเราให้เวลาคุณแค่คืนเดียว
记住，咱只给你一个晚上的时间，明早若还问不出个结果来，
ถ้าพรุ่งนี้เช้ายังหาผลไม่เจอมาตัดให้หมดเลยพ่อ
咱把你们全都砍了。
父皇，儿臣没想到九叔所说之事竟然是真的。若是当真有人故意设计陷害，
ฉันไม่คิดว่าสิ่งที่ลุงเก้าพูดจะเป็นจริง ถ้ามีคนจงใจใส่ร้ายนกอินทรีด้วยไข้ทรพิษนี้จริงๆ
让雄鹰染上这天花恶疾。
启禀陛下大事，
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีบางอย่างผิดปกติและราชินีก็ล้มป่วย
不好了，皇后病倒了。
彪儿，
เปียว มากับเราเพื่อเยี่ยมแม่ของคุณเราเป็นห่วงจริงๆ
快随咱一同前去看望一下你母后吧，咱这心里实在放心不下。快告诉咱，
บอกเราว่าเกิดอะไรขึ้นกับราชินี
皇后究竟情况如何？
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปรึกษากับแพทย์ของจักรพรรดิอีก
启奏陛下，经过微臣与其他29位太医共同会诊，
29คนผ่านไว้แชน หลังจากการวินิจฉัยอย่างละเอียดแล้วสามารถระบุได้ว่าโรคของจักรพรรดินี้เกิดจากลมหนาวทั่วไป
详细诊断之后，可以确定皇后娘娘所患之病乃是常见的风寒所致。
แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง
然而不知因何缘故，
ปอดของจักรพรรดินี้เริ่มมีอาการกัดเซาะเล็กน้อย
皇后娘娘的肺部竟然已经开始出现了些许糜烂症状。
โรคนี้สามารถรักษาให้หายขาดได้หรือไม่ เราจะฟื้นตัวได้เมื่อใดเราต้องการคำตอบที่ชัดเจนและแผนการรักษาที่เฉพาะเจาะจง
治疗方案。
โปรดวางใจฝ่าบาทโรคหวัดจัดอยู่ในประเภทการเจ็บป่วยเล็กน้อย
请陛下放心，风寒之症本就属于小病范畴，以微臣等的医术，
ยีว่าเขินและทักษะทางการแพทย์อื่นนั้นสามารถรักษาจักรพรรดินีได้อย่างสมบูรณ์ในเวลาเพียง3 วัน
只需3日便可令皇后娘娘完全痊愈。至于肺部的问题，
สำหรับปัญหาปอดโชคดีที่เราพบว่ามันค่อนข้างทันเวลา
所幸我们发现的还算及时。
หากล่าช้าไปอีก 3 เดือนฉันเกรงว่าแม้แต่ลัวจิงเชียนจะลงมายังโลกมันจะยากต่อการช่วยชีวิต
倘若再拖延3个月，恐怕即便是大罗金仙下凡，也难以施救了。目前来看，
ปัจจุบันต้องใช้เวลาพักฟื้นประมาณ 1เดือนเท่านั้น
只要给予1 个月左右的精心调养，
จะทำให้ปอดของเขากลับมาเป็นปกติ
便能使其肺部恢复如初。
ถ้าอย่างนั้นก็อย่าพูดถึงเดือนมกราคม
那咱不说1月，
เราให้เวลาคุณ2 เดือนเต็มเพื่อให้แน่ใจว่าราชินีจะฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ หากเราไม่ฟื้นตัวเราจะไม่ให้อภัยอย่างแน่นอน นอกจากนี้การวินิจฉัยของคุณตามแนวชายฝั่งข้างนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากจากนี้ไปคุณจะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลอิมพีเรียน
重八，
เกิดอะไรขึ้นกับชองไบโกพบสาวใช้ในวัง2 คนที่ติดเชื้อไข้ทรพิษ
雄鹰那边发生了什么？
染上了天花的宫女。
好生恶毒的行事，
รูปแบบที่เลวร้ายของชีวิตที่ดีคือการวางยาพิษฉันก่อนแล้วจึงเป็นนกอินทรี
先是毒害我，再是雄鹰。本宫倒要看看谁
วังนี้ต้องการดูว่าใครกล้ามา
这么大的胆子。